ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม็กนะคะ จากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นค่ะ วันนี้แม็กจะพามารีวิวบ้านที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านทรงปั้นหยาชั้นเดียวนะคะ โดยที่ความกว้างของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด และมีความลึกของตัวบ้านอยู่ที่ สิบสอง เมตรค่ะ โดยบ้านหลังนี้ทางบริษัทเราก็จะยกสูงให้ถึง หนึ่ง เมตรเลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ก็จะมี สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องรับแขก และอีก หนึ่ง ห้องทำงานค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม็กพาเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนหน้าบ้านนะคะ ที่ทางบริษัทเรายกสูงให้ตัวบ้านให้ถึง หนึ่ง เมตรนะคะ ตรงบริเวณหน้าบ้านก็จะได้บันไดมาถึง ห้า ขั้นนะคะ ในส่วนนี้ ถัดมานะคะก็จะมาเจอกับระเบียงตรงบริเวณหน้าบ้านทางเข้าบ้านนะคะ ตัวนี้จะมีความกว้างของระเบียงอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ และจะมีความลึกของระเบียงอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ซึ่งระเบียงตัวนี้ก็จะเชื่อมมาตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีความกว้างของระเบียงอยู่ที่ สาม เมตร มีความลึกอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ ในส่วนของงานตกแต่งตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นหินกาบทรายสีดำค่ะ ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งให้กับไฟกิ่งหน้าบ้านสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนจะเข้าไปในบ้านนะคะ เราก็จะมาเจอประตูตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ซึ่งประตูตัวนี้ทางลูกค้าก็จะเลือกเป็นประตูอลูมิเนียมเป็นกรอบสีดำนะคะ สามารถเลื่อน ออกเข้าประมาณนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นบานใหญ่แบบนี้ค่ะ ค่ะ พอเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับห้องโถงใหญ่ๆนะคะ ซึ่งห้องโถงห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างของห้องอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะ มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ หก เมตรค่ะ ค่ะ ซึ่งห้องโถงห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องศูนย์กลางของบ้านค่ะ ซึ่งห้องโถงห้องนี้นะคะ ในฝั่งของซ้ายมือของห้องโถงก็จะมีห้องรับแขกนะคะ ฝั่ง ห้องที่สองก็จะเป็นห้องทำงานค่ะ และห้องที่สามก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ในส่วนของฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีห้องนอนถึงสามห้องค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูเรื่องไฟของห้องโถงห้องนี้กันนะคะ ซึ่งไฟของห้องโถงห้องนี้ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์พร้อมกับไฟซาลาเปาให้นะคะ ในส่วนนี้ทางลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟระย้าทางบริษัทเราก็จะคืนเป็นส่วนต่างให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนนี้ ค่ะ ซึ่งฝั่งซ้ายมือของห้องโถงนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ซึ่งห้องรับแขกห้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างของห้องอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรค่ะ ในส่วนนี้ห้องนี้ก็สามารถทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องดูทีวีเป็นมุมเล็กๆได้นะคะ ทางลูกค้าก็คือซื้อโซฟาเข้ามาพร้อมตกแต่งนะคะ อันนี้ก็คือสามารถพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ในส่วนของงานไฟนะคะ งานไฟห้องนี้ทางบริษัทเราก็ติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์ให้ถึงสี่ดวงนะคะ เพิ่มความสว่างของห้องค่ะ แต่ในทางลูกค้าก็คือลูกค้าอยากตกแต่งห้องห้องนี้ให้สวยขึ้นอีกนะคะ ก็คือเพิ่มเป็นไฟระย้าเข้ามาทางบริษัทเราก็จะติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของมุมรับบรรยากาศห้องห้องนี้นะคะ ก็ติดกับ ฝั่งหน้าบ้านนะคะ ในส่วนนี้ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็น หน้าต่างบานเลื่อนแบบนี้สามารถรับลมตอนเย็นได้นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือมีถึงให้ถึงสองฝั่งเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะติดกับห้องรับแขกนะคะ ก็จะมาเจอกับห้องทำงานค่ะ ซึ่งห้องทำงานห้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ สอง เมตรค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ ทางลูกค้าก็เลือกเป็นเอ่อเลือกเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ เป็นกรอบสีดำค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในกัน ในส่วนของห้องทำงานห้องนี้นะคะ ทางลูกค้าสามารถวางโต๊ะทำงานหรือตู้เอกสารต่างๆ ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ในส่วนนี้ทางบริษัทเราก็ติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์ให้ถึงสองดวงเพื่อเพิ่มความสว่างในห้องค่ะ และก็จะมีหน้าต่างนะคะ อลูมิเนียมกรอบสีดำเพื่อรับบรรยากาศข้างนอกสวยๆแบบนี้นะคะ ถัดห้องทำงานมานะคะ ก็จะมาเจอกับห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องนี้นะคะ ห้องนี้สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตถึง ห้า ฟุตได้อย่างสบายๆค่ะ พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้านะคะ ในส่วนของงานไฟของห้องนี้ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์ให้ถึงสี่ดวงค่ะ และก็จะมีความพิเศษก็คือทางลูกค้าก็จะเลือกเป็น หน้าต่างอลูมิเนียมกรอบสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ไว้รับบรรยากาศนะคะ ซึ่งฝั่งขวามือของห้องโถงนะคะ ก็จะเจอกับห้องนอนห้องที่สอง ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร มีความลึกอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ สามารถวางเตียง สาม ฟุตถึง ห้า ฟุต พร้อมกับ ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างสบายๆนะคะ ห้องนี้ก็จะมีความพิเศษคือห้องนี้จะติดอยู่กับฝั่งหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีระเบียงนะคะ เดี๋ยวนะคะไปดูระเบียง ก่อนจะออกมาระเบียงนะคะ เราก็จะเจอกับประตูนะคะ ซึ่งประตูตัวนี้ก็คือเป็นบานเลื่อนแบบสาม สามบานเลยนะคะ ตัวนี้ ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งให้สวยๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งลูกค้าก็จะเลือกเป็นอลูมิเนียมกรอบสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ค่ะในส่วนของงานระเบียงนะคะ ในส่วนระเบียงที่แม็กยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ มีความลึกอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ พร้อมกับติดตั้งราวกันตกนะคะ ตัวนี้เป็นราวกันตกเป็นเหล็กกล่องดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะพอออกมาจากห้องนอนห้องที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวแม็กพาไปชมห้องนอนห้องที่สาม ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตร มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันเลย ค่ะ ซึ่งห้องนอนไซส์ขนาดนี้นะคะ ห้องนอนห้องนี้ก็สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้อย่างสบายๆนะคะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ห้องนี้ก็คือเอ่อมีความกว้างในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้ก็จะมี หน้าต่างนะคะ เป็นอลูมิเนียมกรอบดำสวยๆแบบนี้ค่ะ และในความพิเศษของห้องนี้นะคะ ทางบริษัทเราก็จะแถมแอร์ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็คือติดตั้งพร้อมเข้าอยู่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ซึ่งออกมาจากห้องนอนห้องที่สามนะคะ เราก็จะมาเจอกับห้องนอนห้องที่สี่ค่ะ และห้องนอนห้องที่สี่นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับห้องครัวนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นประตูเปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เชื่อมกับอยู่ระหว่างห้องโถงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมห้องนอนห้องที่สี่กันก่อน ค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ ในส่วนของห้องนี้ทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมกรอบสีดำให้สองฝั่งนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะติดกับทางด้านหลังของบ้านนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดรับชมวิวหรือรับบรรยากาศตอนเย็นได้อย่างสบายๆค่ะตัวนี้ พอออกจากห้องนอนห้องที่สี่นะคะ เดี๋ยวแม็กจะพาไปชมห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะ มีความลึกของตัวห้องอยู่ที่ สอง เมตรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกัน ค่ะ พอเข้ามาข้างในห้องครัวนะคะ ก็จะมาเจอกับเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้ทางบริษัทเราก็จะแถมให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนนี้ก็คือติดตั้งต่างๆ พร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างจาน บานซิงค์นะคะ พร้อมกับทำเป็นหลุมสำหรับใส่เตาแก๊สให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับห้องครัวค่ะ ซึ่งต้องเดินผ่านระหว่างห้องครัวก่อนจะมาถึงห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ มีความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ พอเข้ามาในห้องน้ำนะคะ เราก็จะมาเจอกับโซนแห้งค่ะ ซึ่งโซนแห้งทางบริษัทเราก็จะติดตั้งเป็นอ่างล้างหน้าแบบแขวนนะคะ พร้อมกับก๊อกอ่างล้างหน้าค่ะ ติดตั้งพร้อมกับในส่วนของกระจกเงาค่ะ ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานค่ะ และทางบริษัทเราก็จะเป็นก่อท็อปขึ้นมาให้กับลูกค้าสำหรับวางแชมพูหรืออุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำนะคะ ถัดมานะคะก็จะมาเจอกับชักโครกพร้อมกับติดตั้งกับสายชำระนะคะ ตัวนี้ในส่วนของโซนแห้งค่ะ ค่ะในระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกนะคะ ทางบริษัทเราก็จะก่อเป็นท็อปขึ้นมา เป็นกั้นแห้งเปียกให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าก่อมาแค่ครึ่งห้องค่ะ ตัวนี้ในส่วนนี้ก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆได้ในตรงบริเวณนี้นะคะ ถัดมาในโซนเปียกค่ะ ในในโซนนี้ก็ทางบริษัทก็จะติดตั้งเป็นฝักบัวให้นะคะ ในตัวนี้ทางลูกค้าเลือกเป็น rain shower เป็นฝักบัว rain shower สวยๆแบบนี้เลย ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับการรีวิวบ้านในครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแม็กด้วยนะคะ ครั้งหน้าแม็กจะพาไปรีวิวบ้านหลังไหนฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครั้งนี้แม็กก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ